ปลายทาง ปลายทางฉันคือเธอ น้องเมย์คนสวยเจ้าบ้าน จำข่อยได้บ่ แม่นผู้ใดเฮ้อน้องเมย์ น้องเมย์ใคร ปลายทางอ่ะ น้องเมย์ เขาถามน้องเมย์ว่าจำข่อยได้บ่ น้องเมื่อยค่ะ น้องเบื่อ น้องเบื่อค่ะว่าซั่น ม่วนอยู่เด้จ้า ตอนนี้ แม่นหยังน้อ ตอนนี้ เขิน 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 ขนาดบ่ น้อง น้อง น้องเบื่อใช่ไหม เบื่อใช่เบื่อไหมหรือว่าอะไร พี่ภัยจ๋า คิดถึงมากเลยค่ะ โอ้ย ยายไพ่ติ ไม่ใช่ฮานี่ ลืมกันเฉยว่าซั่นว่า โอ้ จะเปลี่ยนชื่อมาเนาะ ข้อยก็ ชื่อนี้ข้อยบ่เคยได้ยินจักเที่ยเด้อ เออ ยาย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  เมื่อคืนนี่มีคนจมคิดฮอดเจ้า อัน ไปพ้อข้อยอยู่บ้านไผวะ ข้อยจำบ่ได้ คิดฮอดเขาเนาะว่าซั่นว่า โอ้ย คิดฮอดก็สิอดเอา ข้อยก็ได้แต่ร้องเพลงนี้เนาะ ว่าทีนี้ บ่ทันโดน อีกผู้หนึ่งอีก อัน แม่แม่แม่ว่าซั่นว่า บอก บอกเขายังว่าผมคิดถึงว่าซั่น โอ้ เขียนไป เขียนไปก็บ่อ่าน โทรไปก็ กับ ก็บ่อ่อนว่าซั่นดอก โทรไปก็บ่อ่อนซั่นดอก จัก แม่สิว่าแนวใดเด้อซั่นดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ เซายุ่งยังอยู่นี่ยาย ฮะ ว่ามาว่ามา โอ้ย อย่าทรมานใจคนหลาย เห็นว่าเป็น เห็นว่าเป็น อิหยังเกาะ อั่น เขาเอิ้น อั่น เป็นตัวฮอต กำลังฮอต <laughs> เนาะแม่ เอส แอล เนาะ จะว่าบ่แม่ เอส แอล มีแต่คนคิดฮอด เออ มีแต่คนจมหา สวัสดีจ้า คุณ เอส แอล ไลฟ์สไตล์ ฝากเห็ดผึ้งมาให้กินนำแหน่เด้อจ้า ว่าซั่นเบ้ย งึดหลาย อืม เห็นว่าเป็นผู้เฒ่า ผู้แก่ว่าซั่นว่า โอ๊ย สายพิน สวัสดีจ้าสายพิน ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ โอ้ยปานใดพี่ยูเลาสิเห็น เห็นอัน ความมานะเฮาเหรอ เพิ่นคือบ่ดันเฮาจักเที่ยแหน่ ป้าวัน สวัสดีจ้ะป้าวันป้าวันป้าวันยายไพโผล่ป้าวัน ยายไพโผล่ คุณเมย์สวัสดีค่ะป้าวันอ่ะพี่วานจากน้องวายแดงนะคะ ไหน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 ป้าวันเอาชื่อใหม่มา หนูไม่เคยได้ยินชื่อนี้เนาะหนูก็จำไม่ได้เนาะ พุ่นอันน้องเมย์บอกว่าเป็นเป็นเป็นพี่ไพว่าสันว่าข่อยจังรู้จักว่าเป็นเล่าไหม อันเพิ่นซื้ออัน เพิ่นซื้ออหย่างน่ะลืมซื้ออีกแล้วจำซื้อว่าได้ น้องเมย์ชื่ออะไรนะน้องน้องเมย์จำจำชื่อไม่ได้ อ่าปลายทางฉันคือเธอว่าสันว่า อืม ป้าวันปลายทางฉันคือเธอน่ะน่ะ ยายไพ่นะป้าวันยายไพ่ยายไพ่ สวัสดีค่ะ น้อง อาร์ แอล คนสวย เสียงเพราะจากเยอรมนีว่าสันว่าเบ้ย สวัสดีมาทั้งเซตเลย ยายไพ่จะเป็นยังไงอ่ะนี่ เจ้าว่างเหรอยังคอยถามเนี่ย พี่ไพ่ออกมาค่ะ มาดื่มกาแฟกับน้อง แมนแมนแมนยายไพ่ ไปเคลียร์ งึด คนมักเจ้า ถามหาแมนอีหลีล่ะ